สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอดสบายดียามแรงพี่น้องจ้ะ หากันมาหาขุดกบโอ้ยถุงยางผดบอกเอามานำติดธงบาด แล้วกัน มาเจอเห็ดบดพี่น้องเอ้ยเต็มโต๊ะอะเนี่ย ถุงยางอยู่ใสๆบาด อ้าเถอะฮะ อือเอาไปใส่บ่อรถหน่อย อ้าเถอะไปใครใส่บ่อรถไว้ ไปพอต้อหนานี่ใส่คอเสือไปเลย
ไปเอาใส่มา
แรม เบิ่งแน่ผู้ ผู้ <coughs> ไปสั่นไปสั่นอยู่กับคนมันมานน่ะ มาตอนแรกก็มานโลดโอ้ย
น้อยเนี่ยเอาไปเลย
เอาไปเลยนะ ลูกหลานมันกะ เพราะว่าเขาสิบ่ได้มาเก็บอีก สักมือได้สิได้มาเขาเจ้าก็เอาเบิดแหละ เห็นบอกมือนั่นจงไว้ซ้ำตัวนั่นแหละซ้ำตัวเสียบอยู่นั่นแหละ ดันกลับมาบอกก็จะเอาเบิดโอ้ย ใส่เสื้อหนอบอ่ะ ใส่หมวกนั่นน่ะ
หน้าหมวกหมูใส่หัว
เอาก็ใส่ทั้งหลังมันเนาะ เอาไปใส่รถจัง เทออก
เด้ถือถือเด้ถือถือ ต้องตรงใส่
เป็นสันเป็นสันเนี่ยบ้าน สิมานพอมามานตอน มามาครั้งแรกมาตอนแรกก็มานเลย
ไม่ปวดมาก
ใช่ อืม เอาไปลงมาทางนี้มาก่อน นึกว่าย่านนั่นชาวอินเลิฟมาหา ผูกต่อตัวผูมันก็เคยออกได้กลับลงไปเบิ่ง ทางหลุม อินเลิฟผลบ่มา
เออมึงน่ะกินข้างหน้า
เออ สั้นก็พอดี เมื่อวานนี้
ว้าย
ว่าสิมื้อนั้นมื้อนี้อ่ะ
วัน
อืม อืม อืม
เต็มมือ
เอาจุกเอาดอก เปิดสมออมโต
เต็มมือ
อืม มาแกงใส่กบโอ้ยแหลม
โอ้บอกกิน
ฮะ อ้าว บ่กินอีกเลย แกงแต่เฮ็ดกันนะ
ราคาแพงก็ต้องกินนะ
<laughs> ลูกสาวว่าให้กินเลย
ราคาแพงออกมา
ใส่กระเสือนะนะใส่กระเสือไปใส่บ่รถอ่ะ อืม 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 อืมผมอ่ะ อันนั้นบ่
สองคำ
อืมเป็นสองกำบางไง เอากลับขึ้นไปใส่บ่รถอ้ากระแจนะ สบายดีปะลุง จำโจร พากันมาขุดกบพี่น้องบ่ทันได้กบดอก
แม่เอาใหม่ทำไม
เอาพ่ออันเฮ็ดก่อน พ่อเฮ็ดบดก่อนเต็มโต๊ะอันเนี้ย หน้าเสาอินหรอกพี่น้องอันนี้ก็ได้ หน้าเสาอินเลิฟ เฮ็ดบดเต็มโต๊ะ ได้ไปเบิ่งต้อนี่อีกว่า ได้สามสี่ต้อแล้วก็ห้วย ห้วยห้วย พอสุกพอแล้ว เมื่อเช้านี่แม่ต้าก็ไปพี่น้อง ไปหากได้บ่หลายพอดีพอแกง นี่แหละแต่พอดีอันเอื้อยบ่มีแนวกินแล้วก็ให้เอื้อยซะ เป็นบ่สบายเด้เอื้อย แม่ของสาวบ่ไรนั่นแหละเป็นบ่สบายเลย อัน กินข้าวบ่ค่อยแซ่บเนาะแม่ต้าก็เลยให้เพิ่นเอาไปแกงซ้ำเช้า มามา มารอเฮ็ดนำกันพี่น้อง รอเฮ็ดบดก่อน ตามตอน เต็มอันเนี้ยอยู่จ้ะ พอกบเลยพี่น้อง อีเถาอีเถาว่าไง ยอมผงเจียงเลิง อืม อืม จกให้เบิ่ง ปูนา ปาโถ บ่ เบลอเลยหมองบักใหญ่ ต้องขุดบังกบกัน มากระมานไปตัวหนึ่ง ตันลงไปเออ
ดอก
เติบ
เอากระดาษพุทธมา
ไป ถึงแล้ว มามาพี่น้องขุดกบนำกัน เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว ฮะ <laughs> ตัวบักไง
เหลือง ตัวน้อยๆ
ฮะ ตัวนี้นะจะเหลือง
ผู้อาร์ตเป็นสับหาเอา
อ่ะ อยู่หูอัดนี่แหละคะแนนนี่นะ กบอีกแล้ว มาก็สองตัว หูอัดละคุดบ่มันเกี่ยงบ่
แง่ไว้มันเออมันมันมันหูอัดมันบ่เห็นหูสับหาเอา
อืมใหญ่ลูกว่า
แง่ไว้แล้วมันแข็งกึกกึก
น่ะ
มันบ่ได้เป็น
โอ้ย แข็งกึกกึกก็ยังกบอยู่
มันเด้
แข็งกึกกึกนึกว่ากระปูไปยังว่าเป็นกบ แข็งกึกกึกก็ยังเป็นกบ เลาะขุดกบพี่น้อย ถ้าก็ได้ไปอัน สอง สองโต หน้าหวานเนาะหน้าดำมันสิหลายกว่านี้ เป็นหน้าหวาน กบกระจักมันอยู่ ใส่เบิดเลย มันบ่มีหูหลายคือหน้าดำ หน้าก็จะหวาน หาอยู่หากินยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยแหละ หากบหาเขียด กับลูกสาวสองคนคือเก่า มากับสองคน ไม่รู้ เกือบสมัวบ่ได้ โอ้
ใหญ่เลย
อืม เกือบสมัวบ่ได้
มันกำลังสิเต้น
มันกำลังจะได้เนาะ เกิดสมัวแนมไปเห็นแต่หูเป่า
มันกำลังเต้นออกค่ะแต่ ใหญ่เลย
บอกไงบ่เลย อือหือ
นู่นน่ะเหนื่อยต้องบ่มีหยังมีแต่กระปู พูดถึง
มันกำลังสิหลอกลอยไป
มันมีคนมาหลอกมันมันเป็นหูอัด
อืม
เพื่อนเอา
จะมาเลาะแล้วคุณเลาะลงไปเลยให้นะ เลาะไปให้นะเลย เลาะขึ้นต่ำ นี่ดังตัวนี้ หูไข่ได้นี่
พูดมึงโลดแถวเป็นอันอันเหมือนอัน เขาพูดว่า
หายัง กบ ไพ่น่ะ เอาเศษบ่ อีกแล้วหมาน นาน มาถุงเดียวนี่หมานอะไรบ้าน เมื่อหนามาต่อใหม่เนาะเนาะ มาต่อวางนี่บอกเทิงพายเราขึ้นไปนี่ มันมักมีกบเนาะตอนนั้นมันยังกระพอมา เสียงมันห้องสนั่น มันมันพี่น้องมันมัน ค่ำเลยได้น้อย ตะเวนที่ตกเลย นี่นี่ขึ้นเบิ่งไห้จุ่มนี่ตะเวนที่ตกเลยยังไม่ได้พากันเมื่อยอยู่ เอาแต่หม่ำน้ำกบบาน <coughs> หูอัดดังกับมันมีโลดกบกัน เจ้าของเราเมื่อไร เจ้าของนาเราเมื่อ <laughs> เขายังไม่ได้เมื่อ <coughs> เอาเราขุดกบพี่น้องโอ้ยทางผีมันยังมีน้ำหน่อย ทางผียังมีน้ำ เสียงแมงจีซอนห้องแอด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  ให้ในมีสมควรอยู่ปุ๊บ หลายตัวเติบ สองสามตัว คำมืดปืนกีตาร์ยังพันในเมื่อได้พี่น้อง
กำลังม่วน
กำลังม่วนเลยจ้ะ กำลังคน กำลังม่วนนี่นะหูนี่มาเบิ่งดู นี่มาเบิ่งหูนี่กับเมื่อน คือตามีใช่ไหม มือ มือหนา มือปลูกหมักสลีก่อนนะ เอา เอา
ตอนเช้ามาเอากบก่อนตอนแรกจะปลูก
กำลังม่วนพอ
เลาะทั่วแล้ว
บ่มีบ่มีไปขี้ต้มปะ เมื่อเมื่อเมื่อคำเนี่ย เป็นอย่างฮอดรถอีก
เนี่ยเดียว
ฮะ
โอ้ถกตา
เอา นับหน่อยเดียวมีแต่กระปูฮะนับหน่อยเดียว เดี๋ยวพี่น้องกบ ได้เจ็ดโตพี่น้องเลย กบก็ได้ มาค่ำเนี่ย สามโมงกว่าจะมาเนี่ยก็หาโมงสองชั่วโมง ได้กบเจ็ดโตพี่น้องเลย เอาก็สิได้กลับแล้วพี่น้องลาเลยสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ส่องแม่ต้าและส่องน้องพาโชคนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง